สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ เอ ซี อีกแล้วนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท Thor Auto นะคะ วันนี้นะคะจัดตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สีแดงเนาะใครกำลังตามหานะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยไว้ใช้งานนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ และเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันอึดถึกทนมากๆเลย ที่สำคัญได้แบรนด์หลัก Toyota ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris New หนึ่งจุดสอง Smart เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะใครตามหาอยู่คันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ แปดพัน นะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมนะคะสำหรับคันนี้เนาะไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีครบเลยไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีครบนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นสีดำตัวรถด้านนอกเป็นสีแดงนะคะ สภาพสวยมาเดิมจากโรงงานทั้งหมดโคมไฟนี่บอกเลยสภาพใสกิ้งนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวล้อสำหรับคันนี้นะคะ ได้ล้ออัลลอย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบห้า นะคะ รัดด้วยยางติดกับตัวรถมาเลยปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาดูกระจกด้านข้างกันนะคะ กระจกด้านข้างจะได้เป็นสีดำเนาะพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยในตัวนะคะ คันนี้มือเปิดจะได้สีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับที่กันรอยเล็บแบบนี้นะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดเนี่ยติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคัน มาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวคันนี้นะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ด้านในนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงบอกเลยสวยมากๆนะคะ คอนโซลนี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ถาดยางรองเท้าตรงรุ่นยาริสของเขาเลยนะคะ ภายในนี่บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะนี่ในส่วนของด้านหลังเนาะสภาพสวยเนี่ยเบาะนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดเลยใหม่ ๆ ได้สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะนี่พามาชมด้านท้ายกันสำหรับคันนี้เนี่ยได้สปอยเลอร์หลังมาแบบนี้เลย ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยกระจกไล่ฝ้ามาพร้อมที่ปัดน้ำฝนเนาะโลโก้โครเมียมมาเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายได้ไฟท้ายเดิมจากโรงงานทรงสปอร์ตนะคะโลโก้ตรงสือต่างๆ นี่บอกเลยว่ามาครบดูด้านท้ายกันนะคะ สำหรับคันนี้ด้านท้ายเนาะเริ่มจากตัวน็อตก่อนเลยนะคะน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกเนาะไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเลยนะคะ รับประกันในส่วนของบอดี้เดิมให้นะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ มาชมด้านในกันสำหรับคันนี้จะมีในส่วนของปั๊มลมฉุกเฉินให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยกริบเนาะนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มือเปิด manual แบบนี้นะคะ กล้องถอยเนี่ยต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ มาดูบอดี้ตัวรถด้านในกัน คันนี้มือเปิดได้ Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะคะกุญแจเนี่ยจะได้เป็น keyless เนาะนะคะ แผงประตูได้เป็น central lock นะ คันนี้เป็นระบบ push start นะคะ นี่มาชมกันนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะคันนี้ของเขาก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสองฝั่งเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการผ่านพวงมาลัยรับสายวางสายได้ เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แล้วก็จอกลางเนี่ยจะได้เป็นสัมผัสทัชสกรีน และคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ที่ลิงก์ได้ Android Auto รองรับด้วยนะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ทีลิงก์ได้ครบเลยนะคะ กล้องถอยกะระยะก็มีเนาะสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ มาดูในส่วนของแอร์นะคะอันนี้จะได้เป็นแอร์ปรับระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะคะ ได้เบรกมือ manual นะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงสวยมากเลยนะคะคันนี้ภายในนี่บอกเลยว่าสะอาดสะอาด เดี๋ยวมาดูโครงสร้างก่อนนิดนึงนะคะนี่พาชมนะคะ โครงสร้างนี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ มาเดิมแบบนี้เลยเนาะนะคะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกาสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะแล้วก็มาดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คกันนะคะ แกะให้ดูเลยนะคะ ว่ารถเราโครงสร้างเดิมนะคะ body เดิมแบบนี้เลยนะ ตัวเม็ดอาร์คนี่คือเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เปิดห้องเครื่องให้ดูเนาะสำหรับคันนี้นะคะ Eco Car ที่น่าใช้สุดๆนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะ อ่ะ มาสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris นะคะ New หนึ่งจุดสอง Smart เนาะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย มาดูห้องเครื่องนะคะนี่พาชมนะคะตัวห้องเครื่องนี่บอกเลยว่าสภาพใหม่ๆ สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มเนี่ยสายไฟนี่บอกเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยคันนงคันหน้าไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุเลยเนาะนะคะ แล้วก็ตัวนงตัวน็อตนะคะสวยมากนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขันรอยไขนะคะน็อตเดิมนะไม่มีกระดิกเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆรอยเหรียญบาทเป็นอาร์คเห็นชัดเจนสติกเกอร์มาครบ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพดีไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ แล้วก็คันนี้ภาษีพรบนี่ดูแลให้ครบเลยนะคะ แบตเตอรี่นี่เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ ตัว ห้า ประตูเนาะรถอเนกประสงค์นะคะ ไว้ใช้งาน Toyota Yaris New หนึ่งจุดสอง Smart เป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่หมื่น กิโล กับราคาค่าตัว สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมกดติดตามทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ